การใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันของเรา สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของสินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อและไม่ใช้เงินซื้อ ยังจำกันได้หรือเปล่าคะ เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนเลย น้องๆ คะ สิ่งของเครื่องใช้และบริการที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ล้วนมีทั้งที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ และได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ ซึ่งสิ่งของเครื่องใช้ที่เราต้องนำเงินไปซื้อก็คือ สิ่งของเครื่องใช้และบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อนั่นเองค่ะ ส่วนสินค้าที่มีผู้นำมาให้ หรือได้จากการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ก็คือสิ่งของเครื่องใช้และบริการที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ น้องๆลองนำไปสำรวจสิ่งของเครื่องใช้ และบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ วันนี้ที่ห้องเรียน ครูการดาถามนักเรียนเรื่องการใช้เงิน เรามาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆได้ค่าขนมกันคนละเท่าไหร่ และใช้จ่ายอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นักเรียนได้รับเงินค่าขนมมาโรงเรียนเท่าไหร่คะ
หนูได้เงินมาโรงเรียนวันละ20 บาทค่ะ
ผมก็ได้เงินมาโรงเรียนวันละ20 บาทเหมือนกันครับคุณครู
ส่วนผมได้เงินมาโรงเรียนวันละ30 บาทครับคุณครู
แล้วเด็กๆใช้จ่ายเงินจำนวนนี้กันอย่างไรบ้างคะ
ผมซื้อข้าวกลางวัน10 บาท ที่เหลืออีก10 บาท ก็นำไปซื้อน้ำกับขนมครับ
หนูก็เหมือนกับพัดเลยค่ะ ซื้อข้าว10 บาท ซื้อน้ำดื่ม5 บาท ส่วนเงินที่เหลือ หนูก็นำไปหยอดกระปุกออมสินค่ะ แต่ถ้าเครื่องเขียนหมด หนูก็นำเงินค่าขนมที่เหลือไปซื้อค่ะ จะได้ไม่ต้องขอเงินคุณแม่
ดีมากค่ะ ทั้งพลอยและพัดได้ใช้จ่ายเงินซื้ออาหารกลางวัน ขนม น้ำดื่ม และอุปกรณ์การเรียน และเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการเรียน การใช้จ่ายเงินของพัดและพลอยจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะได้ใช้เงินในสิ่งที่จำเป็น แล้วเต้ยล่ะคะ ใช้จ่ายเงินอย่างไรบ้าง
ผมซื้อข้าวกลางวัน10 บาท ขนมและน้ำดื่ม15 บาท ส่วนเงินที่เหลือผมก็เอาไปซื้อของเล่น เพราะพอผมเล่นไปผมก็เบื่อ จึงต้องซื้อใหม่บ่อยๆครับ
เต้ยใช้เงินซื้อของเล่น พอเบื่อก็ต้องซื้อใหม่ เต้ยใช้เงินซื้อของที่ไม่จำเป็นเลยนะคะ เต้ยได้เงินมาโรงเรียนเยอะกว่าคนอื่นเลย ถ้าเต้ยไม่ซื้อของเล่นใหม่ๆ จะมีเงินเหลือเก็บเยอะเลยค่ะ นักเรียนต้องรู้จักใช้จ่ายเงินให้เป็นประโยชน์มากที่สุด รู้ไหมคะเต้ย
ครับคุณครู ผมจะไม่ซื้อของเล่นบ่อยแล้ว เล่นอันเก่าก็ได้ครับ จะได้มีเงินเก็บเยอะๆครับ
ดีมากค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
แล้วน้องๆล่ะคะ ในแต่ละวันน้องๆได้รับเงินกันเท่าไหร่ แล้วใช้จ่ายอะไรกันบ้างในแต่ละวัน ลองเล่าสู่กันฟังนะคะ เงินที่เราได้มาในแต่ละวัน เราต้องรู้จักใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นประโยชน์และตามความจำเป็น เพราะคุณพ่อ คุณแม่ของเราต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาให้น้องๆใช้ ฉะนั้นก่อนที่เราจะใช้จ่ายเงินทุกครั้ง ควรพิจารณาว่าสิ่งที่จะซื้อเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้หรือไม่ เมื่อซื้อมาแล้วจะใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปด้วยนะคะ น้องๆได้ใช้เงินอย่างคุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อตนเองบ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะคะว่า คุณพ่อคุณแม่ของเราต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาให้เราได้มีค่าขนมมาโรงเรียน ฉะนั้นเราก็ควรใช้เงินที่ได้รับมาอย่างคุ้มค่านะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆวิเคราะห์การใช้จ่ายเงินของตนเองในแต่ละวันว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด จากที่คุณครูการดาได้สอบถามถึงการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของนักเรียนแต่ละคน วันนี้ครูการดาจึงมาช่วยแนะแนวทางให้นักเรียนรู้ว่า ตนใช้จ่ายเงินได้เหมาะสมหรือไม่ เพื่อจะได้วางแผนการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตน ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด
วันนี้ครูจะมาช่วยนักเรียนให้ทราบว่าเราใช้จ่ายเงินเหมาะสมหรือไม่ เพื่อจะได้วางแผนการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของตน ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดนะคะ วิธีนั้นก็คือบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเอง นักเรียนทราบไหมคะ ว่าถ้าเราทำบันทึกรายรับรายจ่ายการใช้เงินของเรา จะทำให้เรารู้ว่าเราได้ใช้เงินไปอย่างไรบ้าง และเป็นการใช้เงินที่มีประโยชน์ต่อเราหรือไม่ค่ะ
บันทึกรายรับรายจ่ายช่วยได้จริงๆหรอครับ ผมอยากทำบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นบ้างแล้วสิครับ ผมจะได้มีเงินเหลือหยอดกระปุกออมสินแบบพลอยบ้าง
นักเรียนสนใจที่จะทำรายรับรายจ่ายกันแล้วสิคะ ได้ค่ะ ครูขออธิบายก่อนนะคะว่า รายรับหมายถึง เงินที่เราได้รับมาทั้งจากการทำงาน หรือเงินที่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ ส่วนรายจ่ายก็หมายถึง การที่เรานำเงินที่ได้รับมาใช้ซื้อสิ่งต่างๆ อย่างเช่น เรานำเงินค่าขนมไปซื้ออาหารค่ะ ถ้าเรารู้จักทำบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วก็จะทำให้เราสามารถวางแผนการใช้เงินของเราได้ค่ะ
ถ้าเราทำบันทึกรายรับรายจ่าย จะทำให้เราสามารถวางแผนการใช้เงินของเรา ว่าเราควรใช้เงินเท่าไรในแต่ละวัน ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะลงมือทำบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วใช่ไหมคะ เรามาลงมือกันได้เลยค่ะ
หากน้องๆได้สำรวจบัญชีรายรับ รายจ่ายของตนเองแล้ว ก็พอทราบว่าเรามีเงินเหลือเก็บหรือไม่นะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็น เราก็ควรตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะซื้อ เราจะได้มีเงินเหลือเก็บค่ะ น้องๆต้องรู้จักการใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่า และรู้จักประหยัดนะคะ ซื้อของใช้ที่จำเป็น และมีประโยชน์ หัดวางแผนการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันด้วย เพื่ออนาคตของเรา ในครั้งหน้า เราจะได้มารู้จักวิธีการใช้จ่ายเงินอย่างไร ไม่ให้เกินตัวกัน แล้วพบกันในครั้งหน้าค่ะ